คุณกำลังฟังสายหลอนหลังสี่ทุ่ม ค่ำคืนของวันพุธ อากาศไม่ต้องเย็น แต่อะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนคลานเข้ามาในใจเรา คืนนี้เหมือนทุกคืนมีใครบางคนกำลังยกหูโทรศัพท์ขึ้นมา เพื่อเล่าเรื่องที่เขาไม่เคยกล้าเล่ากับใคร แต่คุณจะได้ฟังมันทั้งหมดที่นี่ สายหลอนหลังสี่ทุ่มได้เริ่มต้นแล้ว
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ สายหลอนหลังสี่ทุ่ม กับผม ต่อสายหลอน ที่จะพาทุกท่านดำดิ่ง สู่ประสบการณ์สุดหลอนจากเรื่องจริงที่เกิดขึ้นรอบตัวเราในทุกค่ำคืน ค่ำคืนนี้ อากาศภายนอกดูเหมือนจะเย็นเยือกเป็นพิเศษนะครับ แต่เรื่องราวที่เราจะนำเสนอในวันนี้ อาจจะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกหนาวสะท้านเข้าไปถึงกระดูกดำเลยทีเดียว วันนี้เรารับสายจากคุณผู้ฟังทางบ้าน ที่ส่งเรื่องราวสุดสยองมาให้เราได้รับฟังกันสดๆ ถึงที่นี่เลย เอาละครับ ตอนนี้สายของคุณ คุณโจ คุณโจพร้อมหรือยังครับ
ครับ พร้อมครับ พี่ต่อหลอน
สวัสดีครับคุณโจ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา คุณโจช่วยเล่าให้คุณผู้ฟังทางบ้านได้ฟังหน่อยครับว่า เรื่องหลอนที่คุณโจจะเล่าในวันนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นที่ไหนและมันเป็นมายังไงครับ
ครับพี่ต่อ เรื่องที่ผมจะเล่าเนี่ยมันเกิดขึ้นมาประมาณ ห้า ปีที่แล้ว คือมีแก๊งเพื่อนๆผมเนี่ยชวนกันไปลองของที่บ้านร้างในตำนานหลังหนึ่ง ไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพ ผมขอไม่ระบุตำแหน่งและสถานที่นะครับ
โห แค่ชื่อก็ขนลุกแล้วครับคุณโจ บ้านร้างในตำนาน มันเป็นยังไงครับ
คืออย่างนี้ครับพี่ต่อ บ้านหลังนี้เนี่ยมันตั้งอยู่ลึกเข้าไปในป่า ซอยค่อนข้างเปลี่ยว ห่างจากชุมชนพอสมควร มองจากข้างนอกจะเห็นเป็นบ้านไม้เก่าๆสองชั้น รูปทรงแบบบ้านไทยประยุกต์สมัยก่อน แต่สภาพคือทรุดโทรมมากครับ ผนังไม้หลายส่วนผุพังจนมองทะลุเห็นข้างใน สีบ้านที่เคยเป็นสีขาวเนี่ยตอนนี้กลายเป็นสีหม่นมนคล้ายคราบเลือดแห้งกรัง รอบๆเนี่ยต้นไม้ใหญ่ขึ้นรกครึ้มจนเกือบจะกลืนกินตัวบ้าน บดบังแสงแดดจนไม่เคยมีเงาของบ้านทอดลงบนพื้นเลยครับ เหมือนโดนความมืดปกคลุมตลอดเวลา
โห ฟังแค่นี้ก็สัมผัสได้ถึงความวังเวงแล้วครับคุณโจ แล้วตอนที่คุณโจกับเพื่อนๆเข้าไปใกล้ๆบ้านเนี่ย บรรยากาศมันเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนที่เราไปถึงเนี่ยครับพี่ต่อมันเป็นช่วงพลบค่ำพอดี แสงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า พอเราก้าวเท้าเข้าไปในรั้วบ้านนะ เสียงเหล็กดัดเก่าๆที่ขึ้นสนิมมันลั่นดังเอียด ดังลั่นไปทั่วบริเวณ พร้อมกับกลิ่นอับชื้นของไม้เก่าๆ กับกลิ่นสาบของฝุ่นผงที่ฟุ้งขึ้นมาแตะจมูกทันทีที่ลมพัดมาเบาๆ มันน่าจะเป็นกลิ่นที่มันสะสมมานานเป็นสิบสิบปีเลยครับพี่ต่อ พอเราผลักบานประตูไม้เก่าๆที่มันเปิดอ้าอยู่ครึ่งหนึ่งเข้าไปเนี่ย เสียงไม้มันลั่นดังเอียด อีกครั้งหนึ่งดังลั่นกว่าเดิมอีกครับพี่ต่อ พอเข้าไปข้างในเท่านั้นแหละ ความมืดมันถาโถมเข้ามาทันที เหมือนบ้านหลังนี้ไม่เคยมีแสงสว่างส่องถึงเลย สายลมเย็นเฉียบที่พัดผ่านช่องหน้าต่างที่แตกหักทำให้เรารู้สึกหนาวสะท้านไปทั้งตัว ทั้งๆที่ข้างนอกอากาศก็ไม่ได้เย็นขนาดนั้นนะครับ ข้างในบ้านเต็มไปด้วยข้าวของเครื่องใช้เก่าๆ ที่ถูกคลุมด้วยผ้าขาวโพลน จนดูคล้ายๆรูปปั้นคน ยิ่งเราใช้ไฟแฉส่องไปรอบๆเนี่ย เงาของพวกมันก็ยิ่งบิดเบี้ยวดูน่ากลัว เหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ภายใต้ผ้าเหล่านั้น กลิ่นอับชื้นยิ่งรุนแรงขึ้น พร้อมกับกลิ่นบางอย่างที่คล้ายกลิ่นโลหะสนิมสนิม ปนกับความหวานแปลกๆที่ผมไม่เคยได้กลิ่นมาก่อนเลย มันตีขึ้นจมูกจนผมรู้สึกคลื่นไส้เลยครับพี่ต่อบรรยากาศมันหนักอึ้งมากครับ และเหมือนมีอะไรบางอย่างจ้องมองเราอยู่ตลอดเวลา รู้สึกเหมือนมีใครกำลังหายใจรดต้นคอ ผมนี่ขนลุกซู่เลยตอนนั้น
ฟังแล้วก็รู้สึกอึดอัดไปด้วยเลยคุณโจ แล้วหลังจากนั้นมีอะไรเกิดขึ้นอีกครับ
ครับพี่ต่อ หลังจากที่เราเดินสำรวจไปได้ไม่นานเนี่ยจู่ๆก็มีเสียงกระซิบแผ่วๆดังขึ้นครับพี่ต่อ มันดังมาจากชั้นสองของบ้าน เหมือนมีคนกำลังพูดคุยกันแต่จับใจความไม่ได้ พวกผมก็พยายามเงี่ยหูฟังกันใหญ่ครับ ตอนแรกก็คิดว่าเสียงเพื่อน แต่ทุกคนก็หันมามองหน้ากันเลิ่กลั่กเพราะได้ยินเหมือนกันหมด แล้วจู่ๆก็มีเสียงตึง ตึง ดังขึ้นมาอย่างแรงจากชั้นบน เหมือนมีของหนักๆตกลงมาหรือมีคนล้มลงไป มันทำให้พวกผมเนี่ยสะดุ้งเฮือกกันไปหมด พอส่องไฟแฉขึ้นไปที่บันไดเนี่ยผมขนลุกไปยันหัว ผมเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มวูบผ่านไปอย่างรวดเร็วครับพี่ต่อ เป็นเงาคล้ายคนแต่ไม่ชัดเจน แล้วทุกอย่างก็เงียบไปอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห
แล้วตอนนั้นพวกเราตัดสินใจยังไง ยังสำรวจต่อหรือว่าถอยออกมากันครับ
ตอนนั้นเนี่ยพบผมเริ่มใจไม่ดีแล้วครับพี่ต่อ แต่เพื่อนคนหนึงเนี่ยยังปากกล้าอยู่ บอกว่าอาจจะเป็นแค่ลมพัดของตกก็ได้ แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้ว ความรู้สึกมันบอกว่าต้องรีบออกไปจากที่นี่ ผมเลยชวนเพื่อนๆกลับกัน แล้วทุกคนก็เห็นด้วยเพราะเริ่มไม่ไหวกันแล้ว คือตอนที่เราเดินออกมาจากตัวบ้านกำลังจะถึงรั้วเนี่ย จู่ๆผมก็ได้ยินเสียงฝ่าเท้าดังขึ้นมาจากข้างหลัง เสียงมันดัง ตึก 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 เหมือนมีคนกำลังวิ่งตามมาติดๆเลย มันเร็วขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆด้วยครับ พวกผมก็เลยรีบวิ่งกันสุดฝ่าเท้าเลย แทบจะไม่ได้หันไปมองข้างหลังเลย กลัวว่าถ้าหันไปจะเจออะไรเข้า พอถึงรถผมรีบสตาร์ทเครื่องแล้วก็ขับออกไปอย่างเร็วที่สุด แต่ระหว่างที่ผมมองกระจกหลังเนี่ย ผมเหมือนเห็นเงาดำๆคล้ายคนยืนอยู่ที่หน้าประตูบ้านหลังนั้น มันยืนนิ่งๆ ไม่ขยับเลย แต่มันจ้องมาที่รถของพวกเราเหมือนจะตามมา ผมนี่ขนหัวลุกอีกครั้งหนึ่งตอนนั้นครับ
แล้วหลังจากกลับมาถึงบ้านแล้วเนี่ย ความหลอนมันจบกันแค่นั้นไหม หรือว่ายังตามมารบกวนเราต่ออีก
พี่ต่อครับ มันไม่จบแค่นั้นนะสิครับ คืนนั้นพอผมกลับมาถึงบ้านนะ ทั้งๆทที่เหนื่อยมาก ผมพยายามจะนอน แต่ผมได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินวนอยู่รอบๆเตียง เสียงฝ่าเท้าเบาๆ ครืดคราด ครืดคราด แล้วบางทีก็ได้ยินเสียงเหมือนมีใครมาเคาะประตูเบาๆ ก๊อก ก๊อก ทั้งๆทที่ไม่มีใครอยู่บ้านเลย ที่น่ากลัวกว่านั้น คือเพื่อนที่ไปด้วยกันทุกคนก็เจอเหมือนกันหมด เพื่อนบางคนบอกว่าได้กลิ่นอับแบบในบ้านทั้งๆที่อยู่บ้านตัวเองแล้ว บางคนก็เห็นเงาแปลกๆผ่านตาบ่อย อย่างเพื่อนผมอีกคนเนี่ยครับเล่าว่าคืนนั้นจู่ๆแก้วน้ำที่วางอยู่บนโต๊ะก็เลื่อนเองได้ ทั้งๆที่ไม่มีใครไปโดนเลย เหมือนกับว่าสิ่งที่อยู่ในบ้านหลังนั้นมันตามพวกเรามาด้วยครับ
โห เรื่องราวของคุณโจนี่เล่นเอาผมขนลุกตามไปด้วยเลย เหมือนกับว่าบ้านร้างในตำนานแห่งนั้น มันไม่ได้มีแต่ตัวบ้านที่ว่างเปล่า แต่ยังมีอะไรบางอย่างที่คอยเฝ้ารอ และตามติดผู้ที่เข้าไปรบกวนออกมาด้วย
ครับพี่ต่อ มันเป็นการไปบ้านร้างครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของพวกเราเลย เราไม่มีความคิดและความกล้าที่จะไปหาล่าบ้านร้างกันอีกต่อไป
คุณผู้ฟังทุกท่านครับ เรื่องราวสุดหลอนจากคุณโจเล่าให้เราฟังในค่ำคืนนี้ คงทำให้หลายท่านสัมผัสได้ถึงความวังเวง และความน่ากลัวได้อย่างชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาพของบ้านที่ทรุดโทรม กลิ่นอับชื้น ผสมกลิ่นแปลกๆ เสียงกระซิบและเสียงฝ่าเท้าที่ไม่ใช่ของคน ไปจนถึงประสบการณ์หลอนที่ยังตามติดพวกเขามา แม้จะออกมาจากบ้านหลังนั้นแล้วก็ตาม นี่แหละครับ คือเรื่องราวที่ทำให้เรารู้ว่า บางสถานที่ก็ไม่ควรเข้าไปรบกวนจริง ๆ ขอบคุณคุณโจมากนะครับ ที่มาแบ่งปันเรื่องราวสุดหลอนในค่ำคืนนี้
ยินดีครับ ขอบคุณที่ให้โอกาสเล่าเรื่องครับ
ครับคุณโจ สำหรับคุณผู้ฟังทางบ้านที่อยากแบ่งปันประสบการณ์หลอนๆแบบนี้ ก็สามารถเล่ามาในคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับคืนนี้ รายการสายหลอนหลังสี่ทุ่มขอลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านหลับฝันดี ไม่มีเรื่องหลอนๆมารบกวนนะครับ คืนนี้คุณเพิ่งรับฟังเรื่องราวจากคนแปลกหน้าคนหนึ่ง บางเรื่องไม่มีข้อพิสูจน์ บางความจริง ไม่มีใครอยากพูดถึง ขอบคุณที่ ฟังจนจบ เจอกันใหม่ทุกคืนวันพุธ เวลาสี่ทุ่มเก้านาที ที่นี่ สายหลอนหลังสี่ทุ่ม ถ้าเงียบเกินไป ลองแหงเงียหูฟังอีกที คุณอาจจะได้ยินเสียงใคร หรือเสียงอะไร บางอย่างก็ได้